น้องวันใหม่ ความสดใส บ้านฉัตรบริรักษ์ โตเป็นสาวสวยมาก ส่งเรียนอินเตอร์ค่าเทอมเป็นล้าน น้องวันใหม่ ความสดใส บ้านฉัตรบริรักษ์ โตเป็นสาวสวยมาก ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยสำหรับน้องวันใหม่ ฉัตรบริรักษ์ น้องสาวคนเล็กบ้านฉัตรบริรักษ์ บอย ปกรณ์ หน่องธนา และพัฒน์ ฉัตรบริรักษ์ ซึ่งทั้งสามหนุ่มก็ทั้งรักและดูแลให้การซัพพอร์ตน้องสาวเป็นอย่างดีมาโดยตลอด อย่างล่าสุดหนุ่มพัฒน์ก็ออกมาเปิดเผยเรื่องน่ายินดีหลังน้องวันใหม่ ได้ย้ายโรงเรียนใหม่แล้ว แถมสาวน้อยยังตื่นเต้นกับโรงเรียนใหม่สุดๆ ทำเอาพี่ชายสุดหล่ออดแซวลงแคปชั่นไม่ได้ว่า มีคนตื่นเต้นโรงเรียนใหม่ ด้านแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและชื่นชมความเก่งของน้องวันใหม่กันเป็นแถว เพราะก่อนจะย้ายมาเรียนที่นี่ โรงเรียนเดิมที่น้องวันใหม่เรียนก็เข้ายากไม่แพ้กัน และยังชื่นชมบ้านฉัตรบริรักษ์ที่คอยซัพพอร์ตน้อง ยกให้เป็นผู้ปกครองดีเด่นเลย ทั้งนี้น้องวันใหม่เคยเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และขณะนี้ก็ได้ย้ายเข้าไปเรียนในโรงเรียน King College International School Bangkok ซึ่งติดหนึ่งในสิบโรงเรียนนานาชาติที่ค่าเทอมแพงที่สุดในประเทศไทย มีค่าเทอมเกือบ หนึ่ง ล้านบาทต่อเทอมเลยทีเดียว